มาจ้าวันนี้เรามากินต้มจืดกระดูกหมู กระดูกอ่อนหมูหัวไชเท้ากันจ้า น่ากินมากเลย สดน้ำร้อนๆหัวไชเท้ามีฤทธิ์เย็น กระดูกอ่อนหมู กรุบกรุบกรุบ วันนี้ฝีมือของ คุณแม่อุทัยนะจ๊ะ ดูหม้อบะเริ่มเทิมเลยนะจ๊ะ แกง จืด กระดูกอ่อนหมูหัวไชเท้า กินกันสองคนแม่ลูกอร่อยอร่อยหมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยหมดไหมเนี่ยโอเค ตายตายดูสิพอเอาข้าวลงมาคลุกกลายเป็นข้าวต้มกระดูกอ่อนหมูเฉย น่ากินไปอีกรูปแบบหนึ่งเลยจ้า มาจ้ามาจ้าในวันที่ฝนตกนะจ้าเรามากิน ข้าวต้ม กระดูกหมูอ่อนกระดูกอ่อนหมู กับ ดูสิดูสิน่ากินไหมอันนี้เป็นฝีมือของคุณแม่อุทัยนะจ๊ะ ฝนตกก็กินอะไรที่มันร้อนร้อนให้มันชื่นอกชื่นใจ นี่ หัวไชเท้านะมีฤทธิ์เย็นนะ มันดีต่อสุขภาพร่างกายนะจ๊ะ